เปิดห้องทำงานสารวัตรแบงค์ที่สถานีตำรวจทางหลวง หลังเสียชีวิต ล่าสุดนั้นเราจะพาทุกท่านไปเปิดห้องทำงานสารวัตรแบงค์ขณะยังดำรงตำแหน่งสว สทลหนึ่ง กกสอง บกทล หลังเสียชีวิต จากความคืบหน้าล่าสุดนั้นบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เผยภาพกล้องวงจรปิดต่อหน้าสื่อมวลชน เห็นชัดทุกมุมใครทำอะไรก่อนไอ้หน่อง ลั่นไกสังหารสารวัตรแบงค์ โดยกำนันนกเป็นคนสั่ง สิ่งที่สลดก็คือมีคนช่วยสารวัตรแบงค์เพียงไม่กี่คน ยิ่งกว่านั้นคือตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่มีใครช่วยเลย ในเหตุการณ์ในการยิง การเข้ามาในงานคงไม่มีใครนึกว่าจะเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้ เมื่อมีการโต้เถียงก็มีการเคลียร์คนออกไป กำนันก็เริ่มมีการไปคุยกับนายหน่อง หลังจากนั้นก็นำไปสู่การยิง เบื้องต้นนั้นมีพยานหลักฐานว่ากำนันนกนั้นเป็นผู้สั่งยิง หลังการสั่งการแล้วลูกน้องกำนันก็ยืนประจำทุกจุด ส่วนตำรวจก็ต่างคนต่างกระจาย ต่างคนอยู่โต๊ะเดียวกันก็ไม่ทำตามและปฏิบัติหน้าที่ ล่าสุดนั้นเราจะพาทุกท่านไปเปิดห้องทำงานของสารวัตรแบงค์ที่สถานีตำรวจทางหลวงหลังเสียชีวิต งานนี้ลูกน้องของสารวัตรแบงค์ได้โพสต์คลิปในวิดีโอ ถ่ายห้องทำงานของสารวัตรแบงค์ที่มีชื่อและตำแหน่งติดอยู่หน้าห้อง ด้วยบรรยากาศที่เงียบเหงา มีข้อความว่าเก็บไว้ในความทรงจำ ตั้งแต่วันที่เธอไม่อยู่ ชีวิตก็ดูเปลี่ยนไป ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาร่วมไว้อาลัยและยกย่องมากมาย งานนี้ห้องทำงานของสารวัตรแบงค์จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ